ท่านที่เกิดวันเสาร์ปีหนูหรือปีชวดนะครับ มิ่งขวัญโชคลาภเนี่ยอยู่ที่ต้นมะพร้าวและต้นกล้วยธาตุน้ำนะครับชันษาเป็นเทวดาผู้ชาย ปีชวดวันเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่า หนูจ่าฝูงนะฮะท่านว่าจะเป็นคนมีเกียรติยศชื่อเสียงดีนักนะครับ ผู้ที่เกิดปีชวดวันเสาร์หรือหนูวันเสาร์เนี่ย และเดือน 5 เดือน 11 ได้แก่เทวดาขี่หนูท่านว่าผู้นั้นเนี่ยจะมีสติปัญญาไหวพริบดีทันคนนะครับ มักไม่เสียเปรียบผู้ใดทำกิจการอะไรพร้อมไปด้วยเหตุผลเสมอ ลูกสาเอาตัวรอดดีแต่มักจะมีความคิดไม่ลงรอยกับคู่ครองของตนเองนะครับ ถ้าเกิดกลางวันจึงจะดีเกิดกลางคืนไม่สู้ดีนักเป็นชายจะอาภัพ คู่ที่เหมาะสมปีมะโรงปีวอก คู่ที่ไม่ถูกโฉลกกันก็คือปีละกาปีมะเมียปีมะแม่ ดวงชะตาคนเกิดปีชวดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนมีอำนาจในตัวนะครับ ผู้คนเนี่ยเกรงใจแต่มีข้อเสียคือชอบออกหน้าแทนลูกน้องหรือคนอื่นนะครับจึงมักเดือดร้อนด้วยเรื่องคนอื่นแทบทุกครั้ง จึงควรแก้ไขด้วยการงดเว้นการออกหน้าหรือค้ำประกันให้ใคร เด็ดขาด เพราะนั่นจะเป็นเหตุให้ท่านเนี่ยเกิดความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับ การสวมพระคู่บารมีแก้ดวงแก้เคล็ดเสริมชะตาเนี่ยสำหรับท่านที่เกิดปีชวดวันเสาร์เขาบอกว่าควรแขวนพระหรือบูชาพระปางห้ามสมุทร ซึ่งมีลักษณะการยกพระหัตถ์ มือทั้งสองข้างนะครับดังรูปซึ่งแสดงให้เห็นนะครับ จะสวมจะแขวนหรือจะมีไว้บูชาก็ได้ นะครับลองหามาบูชานะครับเพื่อแก้ชะตาเสริมดวงนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เกิด ปีหนู วันเสาร์ขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ